สถาบัน Siriraj เนี่ยนะยังเป็นที่ไว้วางใจของประมุขของหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยที่มารับการรักษาพยาบาลที่นี้แล้วก็ผมยังมีความภูมิใจใน Siriraj ที่ว่าความรักสามัคคีกันเนี่ยดีสมัยเป็นนักเรียนแพทย์เนี่ยนะถ้าไปโรงพยาบาลต่างจังหวัดถ้าบอกเป็นนักเรียน Siriraj หมอที่ศิษย์เก่า Siriraj เนี่ยดูแลอย่างดีเลยฐานะมันก็เป็นพี่น้องกันอันนี้ก็ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างที่เป็นนักเรียนแพทย์เนี่ยกับอาจารย์เนี่ยดีมากตอนสมัยเป็นนักเรียนเนี่ยเรียกว่า4 ปีก่อนผมกับหลัง4 ปีหลังจากผมเนี่ยรู้จักกันแทบทุกคนเลยเพราะมีความใกล้ชิดกันสนิทสนมกันมากนะอีกอันนึงคือ Siriraj เนี่ยพัฒนาโดยสมเด็จพระราชบิดาเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า Siriraj อาจจะเน้นเรื่องคำสอนของพระราชบิดาเนี่ยมากเน้นเรื่องให้เสียสละนะให้ถึงคิดถึงประโยชน์ของส่วนใหญ่ของประชาชนนะเป็นหลักแล้วก็ไม่คิดถึงเรื่องธุรกิจมากนักซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับ แพทย์ทั่วไปทุกคนนะ สิ่งที่ผมอยากเป็นห่วงและอยากแนะนำให้หมอรุ่นหลังเนี่ยว่าควรจะเป็นยังไงในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าอันแรกสุดคืออยากเห็นแพทย์เรามีความสามัคคีกัน คืออย่าไปโจมตีกันโดยเรื่องเพื่อจะอวดอ้างตัวเองนะฮะแล้วก็เพื่อจะข่มคนอื่นนะแล้วก็อยากจะเห็นว่า แพทย์เราเนี่ยมีความกล้า ในการกระทำในสิ่งที่ถูกต้องถ้าคิดว่าอะไรถูกต้องเนี่ยเราต้องกล้าถ้าเรากลัวหมดเนี่ย เราก็จะเดือดร้อนทุกคนเดือดร้อนประเทศชาติก็จะเดือดร้อนด้วยแล้วก็ต้องการให้แพทย์เราเนี่ยมีความอดทนไม่ย่นย่อไม่ย่อท้อต่อ แล้วก็สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้นั่นคือ อันนี้มีความสำคัญแล้วก็ อยากให้หมอทุกคนเรานี่ มีความเมตตากรุณาแล้วก็เห็นอกเห็นใจ ผู้ป่วยหรือผู้อื่นที่ด้อยกว่าเราคงต้องให้ความช่วยเหลือตลอดพยายามที่จะช่วยเขาแล้วก็ สิ่งที่สำคัญอีกอันนึงคืออยากเห็นแพทย์ทุกคนมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องคือไม่ใช่เรียนจบแล้วจบเลยนะคือต้องมีการศึกษาต่อเนื่องตลอดเวลาแล้วก็ดูแลผู้ป่วยเนี่ยเหมือนกับเป็นเครือญาติอยากจะว่าคล้ายๆว่าถ้าเขาเป็นญาติเราเราจะทำยังไงเราคิดผู้ป่วยเนี่ยน่าจะเหมือนกับเป็นญาติเราแพทย์เราจะปฏิบัติการเขาอย่างไงนะแล้วก็ อีกอันสุดท้ายคืออยากเห็นหมอเราเนี่ยรักษาจริยธรรมอย่างเคร่งครัดก็คือว่าไม่หลอกลวงไม่โกหกถึงไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้เราก็ไม่ทำเพราะว่าเรามีจริยธรรมในจิตใจซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ สำหรับว่า เรื่องอื่นๆที่ผมอยากเห็น Siriraj เป็นยังไงในอนาคตผมก็อยากเห็น ไม้ลายไม่โดนโรงพยาบาลคณะแพทยศาสตร์ Siriraj พยาบาลเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าในระดับนานาชาติเป็นที่ยอมรับของ ทั่วโลกสถาบันที่ไม่ใช่ส่วนตัวยอมรับว่าถ้าจบจาก Siriraj มาเนี่ยหรือมารักษาที่ Siriraj เนี่ยไว้ใจได้ว่าอยู่ในเกณฑ์อันดับหนึ่งของโลกอันหนึ่งนะซึ่งผมคิดว่าสำคัญแล้วก็เห็น Siriraj มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องซึ่งปัจจุบันนี้ก็เห็นอยู่แล้วนะว่ามี พัฒนาการในวิธีการต่างๆเนี่ยค่อนข้างมากแล้วก็อยากเห็น Siriraj เนี่ยผลิตบุคลากรทางการแพทย์ที่มีคุณภาพสูงแล้วก็มีจริยธรรมที่ดีแล้วก็รู้จักมีความเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือผู้ป่วยทั้งทำประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติตลอดไปด้วยครับ